เอาล่ะพ่อคนอารมณ์ดีทั้งหลายวันนี้เราจะพาไปดูบอลลูนกันนะครับผมซึ่งบอลลูนเนี่ยมีในส่วนของเออสนามมวยอยู่ข้างบนด้วยไปบอกเลยนะผมว่าโคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับผมในส่วนของสนามมวยที่ <laughs> ขอโทษครับที่มาขัดจังหวะแล้วเป็นคนเจ้าชู้อะไรวะเนี่ย
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับผมคือคลิปที่แล้วเราไม่ได้ทำการทดลองอะไรเท่าไหร่เลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการทดสอบกันดูว่า Mclaren อ่ะคันนี้เออยี่ห้อนี้คือ Mclaren ใช่ไหมผมคลิปที่แล้วคือผมเรียกว่า Mclaren นะครับผมมาก็เออเรียกผิดเรียกถูกนะครับผมซึ่งมันต่างจากรถสปอร์ตธรรมดายังไงผมบอกเลยครับผมว่าเยอะโหพี่มันจะต่างขนาดไหนกันเชียวผมบอกเลยนะผมอันดับแรกเลยก็คือการสตาร์ทรถ เดี๋ยวลองดู Mclaren นะครับผมฮะ เสียงอย่างนิ่ม แม่อีกทีนึงดู แม่ เสียงโคตรนิ่ม และปัญหาสุดน่ารำคาญของรถสปอร์ตเลยก็คือเสียงมันดังใช่ไหมล่ะครับผมฮะ เป็นไงครับผมเสียงอย่างแน่นและอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมก็คือเสียงแตรที่เปลี่ยนไปไม่โจ๊กจริงๆ อันนี้ฟังเสียง อ่า อันนี้คือผมบอกก่อนนะผมคือผมไม่ได้กดรัวๆนะคือผมกดค้างแค่ครั้งเดียวนะครับผม อ่าครับผมถ้าเกิดเรากดแตรค้างนะผมมันจะเป็นสัญญาณเตือนภัยนั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ถือว่าดีนะผมเป็นลูกเล่นที่ จี เอ็ม ซ่อนไว้ภายใน skin นี้นั่นเองนะครับผมพี่ครับพี่ถ้าเกิด skin นี้รถจะแรงขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่ามี stack อยู่นั่นเองอ่าเราจะเริ่มมาที่เอ่อ Mclaren แล้วกันนะครับผม Mclaren ปะมาครับผมช่วงออกตัวคือไวจัดนะผมเพิ่มเนตัสขึ้นมาด้วยนะผมเห็นไหมฮะอ่าซึ่งเป็นระยะทางตรงไม่มีเข่าแล้วก็ไม่มีในส่วนของเออมิชานะครับผมในส่วนของ top speed ก็หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าน่าจะประมาณนี้แหละน่าจะไม่ขึ้นไปมากกว่านี้เลยนะครับผมอ่ะอ่าในส่วนของ Mclaren ก็ประมาณนี้นะครับผมและต่อมาก็คือในส่วนของเอ่อรถสปอร์ตทั่วไปเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันซิว่าในส่วนของ top speed ของสปอร์ตทั่วไปเนี่ยเท่าไหร่นะผมอ่ะน่าจะตรงนี้แหละห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้านี่แหละครับผมก็สรุปเลยก็คือความเร็วเท่ากันแต่ว่าอัตราเร่งน่าจะต่างกันอยู่นะครับผมฮะคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองเปรียบเทียบกันดูด้วยกันนะผมว่าเอออัตราเร่งที่มันแตกต่างเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนยังไงครับผมส่วนตัวแล้วผมก็อาจจะเป็นในส่วนของ speed ช่วงต้นหรือเปล่าที่สามารถทำให้รถออกตัวได้เร็วขึ้นนะครับผมฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมลองเทียบกันดูเอาเองแล้วกันนะผมแต่ว่าในเรื่องของความแรงเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นความต่างเท่าไหร่มันก็น่าจะพอๆประมาณแบบเท่าๆกันนะครับผมฮะแต่เท่แต่ว่าเรื่องความเท่นี้คือแน่นอนครับผมแมคคาเรนแน่นอนฮะ มันอึดขึ้นหรือเปล่า เราจะมาทำการทดสอบความอึดด้วยปืน Woodpecker นะผมมา เริ่มที่แม็กอะไรก่อนละกันนะครับผมมาหนึ่งนัดนะครับผมสองฮะสามครับผมสี่ครับผมห้านัดครับผมอ่าลาทั้งหมดหกนัดนั่นเองนะครับผมมาต่อเลยวิ่งไปแล้วมาหนึ่งครับผมสองฮะสามครับผมสี่ครับผมห้าฮะหกนัดเท่ากันเดเดครับผมสรุปเลยก็คือ มันไม่ได้อึดขึ้นอย่างนั้นหรอพี่เดี๋ยว ซึ่งผมก็ไปทำการลอง test หลายปืนมาแล้วนะผมปรากฏว่ามันเท่ากันเลย แล้ว damage ที่ลดลงตรงนี้มันคืออะไรกันแน่ครับผมอันนี้เอ่อในส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะครับผมในส่วนของ damage ที่ลดตรงนี้นะผมอาจจะหมายถึง damage ที่ศัตรูจะทำเนี่ยจะเข้าสู่ตัวเราได้ยากขึ้น เพราะว่ารถนี้เอ่อค่อนข้างที่จะมีสถานะป้องกันที่เอ่อสูงนะครับผมการอธิบายสถานะก็อาจจะคลุมเครือนิดนึงนะผมเหมือนประมาณว่าพวก ice wall นะครับผมจะมี ice wall หนึ่งก็คือ ice wall นี้นะผมที่เอ่อมี stack เพิ่มขึ้นมานะผมเห็นไหมฮะดู stack กันนะครับผมซึ่งเป็น ice wall ที่อธิบาย stack ตามรูปร่างนั่นเองนะครับผมก็คือระยะการลดลงมาสองก็คือ ice wall นี้มันเอียงนะครับผมทำให้เออระยะป้องกันเนี่ยลดลงนะครับผมรวมไปถึงความสูงลดลงมาหนึ่งก็คือเอ่อ ice wall เนี่ยมันแค่สั้นแค่ครึ่งตัวเอง แต่ในทางกลับกันเนี่ยจะบวกในส่วนของการใช้ปืนก็คือเราสามารถเราสามารถเอาปืนล่อออกมายิงได้นะผมอ่าอันนี้เป็นในส่วนของ ice wall นะผมซึ่งเป็นการอธิบายตามรูปร่างนั่นเองนะฮะซึ่งหากเราจะอธิบาย stack ของแมคคาเรนนี้ตามรูปร่างนะครับผมผมคิดว่าเออในส่วนของการลด damage น่าจะหมายถึงการป้องกันที่แน่นหนานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมีอธิบายให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันนะครับผมมาครับผมก็คือในส่วนของ hitbox นะครับผมอะสังเกตดูดีนะครับผมก็คือสปอร์ตธรรมดาเนี่ยเอ่อหัวมันจะอยู่สูงกว่าแมคลาเรนนะครับผมอะซึ่งสปอร์ตธรรมดาเนี่ยเปิดประทุนนะผมแต่แมคลาเรนคือการเปลี่ยนดีไซน์ไปเลยนะครับผมอะยิงแขนยิงแขนไม่ได้นะครับผมฮะต่อมาก็คือ ยิงแขนอีกข้างก็ไม่ได้ครับผมโดนรถนะครับผมในจุดที่ยิงได้ก็น่าจะเป็นในส่วนของหัวที่โผล่ขึ้นมาหรือเปล่าครับผมอ่ะอ่าหน้าไม่ได้ครับผมอ่ะยิงหัวอ่ะยิงหัวได้นะครับผมตรงนี้แหละครับผมคือส่วนบล็อกฮิตแรกของรถสปอร์ตแต่ต่างกับแมคลาเรนก็ตรงที่ว่าเห็นไหมครับผมว่าปืนรถเนี่ยมันต่ำกว่าก็เลยแบบ hitbox ก็จะไม่เท่ากันนะผมอ่ะถ้ายิงจากหน้าตรงๆก็จะโดนรถนะครับผมอ่ะยิงจากข้างล่ะจากข้างยิงแขนนะครับผมก็โดนรถเช่นกันนะครับผมไม่โดนตัวนะฮะ ลองดูฝั่งอื่นบ้างสิคุณผู้ชมฮะอ่ะดูนะครับผมอ่ะไม่เข้านะครับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองเอ่อซักตรงนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะไม่เข้าครับผมมันแปลว่าอ่ะลองดูถ้าเป็นรถสปอร์ตนะครับผมเราจะปีนขึ้นมาบนรถแล้วกันนะครับผมอ่ะ ดูนะครับผมจุดนี้คือถ้ายิงหัวเนี่ยคือเข้าแน่ๆนะผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากันหัวไว้ใช่ไหมฮะ นี่นะครับผมโป๊เข้าหัวครับผมอ่าแต่ในทางกลับกันครับผมแมคลาเรนเนี่ยจุดที่สามารถยิงเข้าไปในรถได้นะครับผมมีเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะครับผมฮะ ขยับยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่เข้าครับผม อ่ะยิงตรงนี้ยังไม่เข้าเลยนะครับผมฮะหาจุดยิงไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะลองเปลี่ยนคันก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะมามาเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน อ่า อ่ารูน่าจะเล็กนิดเดียวครับผมมาตรงนี้แล้วกันนะครับผมปะเห็นไหมครับผมอ่ะต้องยิงผ่านรูตรงนี้เท่านั้นนะผมถึงจะเข้ารถหรือไม่เราก็ยิงรถให้พังไปเลยนะผมอ่าเห็นไหมครับผมหรือต้องยิงผ่านรูเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าขับรถนี้เนี่ยผมปลอดภัยกว่าขับรถสปอร์ตอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันจะป้องกันหัวด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะยิงจากระยะไกลก็ยิงไม่เข้านะครับผม โอกาสที่เราจะโดนเปิดหัวนี่น้อยมากถ้าเกิดเราขับรถนี้นะครับผมยกเว้นที่แบบว่ามึงแม่นจริงๆกระโดดเข้ามายิงกลางหัวแบบนี้นะครับผมฮะซึ่งมันยากมากหรือไม่คุณก็ยิงแม่งให้รถพังไปเลยนะผมน่าจะง่ายที่สุดนะครับผมฮะใช่ไหมฮะจากที่ดูนะผมไม่รู้ว่าคุณคิดเหมือนผมหรือเปล่าหรือว่าผมอาจจะคิดผิดก็ได้ก็คือในส่วนของการลด damage ตรงนี้น่าจะหมายถึงการเอ่อลด damage ที่มาถึงตัวเราเพราะว่ามีในส่วนของการป้องกันที่แน่นหนาหรือเปล่าครับผมส่วนตัวแล้วใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแต่หากถามว่าควรซื้อดีไหมผมบอกเลยนะผมว่าควรซื้อนะครับผมเพราะว่ามันเท่นะครับผมมาดูจากลวดลายก็เท่แล้วนะครับผมซึ่งราคาไม่แรงด้วยนะครับผมมาเติมร้อยกว่าบาทก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของ skin McLaren นั่นเอง บรรณาการจากสวรรค์นะผมแฟชั่นสัตว์เทพนะครับผมก็สามารถไปสุ่มกันได้เนาะในส่วนของเออหูกระต่ายใช่ไหมผู้ชมไม่ใช่หูกระต่ายสิหูจิ้งจอกนะครับผมอ่าเห็นว่าทุกคนนั้นหลายคนชอบเลยในส่วนของจิ้งจอกนี้นะครับผมมันก็สามารถไปสุ่มกันได้เนาะในส่วนของกิจกรรมบรรณาการแห่งสวรรค์นั่นเองครับผมฮะ รวมไปถึงในส่วนของกิจกรรมตลาดแห่งความมืดจัดเต็มไอเทมนะผมสำหรับไปหาของราคาถูกก็แนะนำว่าผมตลาดแห่งความมืดนี้นั่นเองครับผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะผมแต่ว่าผมมีหมดเรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะ ในส่วนของกิจกรรมก็ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้นะผมมีในส่วนของ Lucky Royale นะผมไม่ใช่สิ Go Royale นะครับผมอะนี้บอกเลยน่ารักมากถ้าเธอยังไม่มีใครมาหาคนจริงใจแบบเราสิชุดน่ารักมากแต่เสียอย่างเดียวครับผมผู้ชมดู <coughs> ผมมีอยู่หมื่นหนึ่งทำไมบาร์บี้ยาจกขนาดนี้มาแต่เรามีบัตรฟรีอยู่สิบสองใบนะผมมาขอให้ได้ทีเถอะคุณผู้ชม ได้ทีเถอะ นะครับ บัตรฟรีได้ไหมอะ โอ้โห ได้ซ้ำด้วย มารอบนี้นะผมสุ่ม สามพัน เพชรเรามีเงินอยู่หมื่นโกไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าว่าผมภาวนาว่าจะได้แล้วกันมา มา ได้ไหม นะ จี เอ็ม ขอเถอะ โอเค <laughs> ได้เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โอเค ที่อย่างนี้ได้เฉยเลย เว้เปลี่ยนตัวเลยเกอ เปลี่ยนเป็นเอ่อเคลลี่ โอ้นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วไอ้บ้าเอ้ย เว้ยถือว่าดวงนี้ดวงดีอยู่นะครับผมแต่ว่าชุดผมชอบมากเลยน่ารักมากผู้ชมดู น่ารักไหมอ่าแต่ว่าวันนี้นะครับผมมีในส่วนของกิจกรรมนี้ด้วยผู้ชมเหมาตู้แปดทีการันตีนะผมเอามั่วมาแล้วหมุนแปดทีการันตีเหมาตู้นะผมเป็นชุดราชนีหมาป่าทมิฬนะครับผมอ่า สวยไหมสวยไหมไม่รู้สวยหรือเปล่าแต่ว่าเรามาลองดูหน่อยแล้วกันนะผมว่าเราจะเหมาตู้ไหมรอบนี้นะครับผมอ่ะเอาออกได้สองอันเอาอันนี้ออกอันนี้ออกเพราะเรามีแล้วนะครับผมใช่ไหมอันนี้มียังวะ น่าจะยังไม่มีหรือเปล่าวะงั้นอันนี้ออกแล้วกันเพื่อความชัวร์ อันนี้ออกนะผมมา เหมาตู้หรือไม่เรามาดูกันเก้าเพชรแรก เชอ skin ปืนยี่สิบเก้าเพชรต่อมา เออ เจ็ดสิบเก้าเพชร เหมาตู้หรือไม่ มา แน่นอนระดับคนอย่างบาร์บี้นั้นมีเหลือที่จะไม่เหมา <laughs> แน่ๆเลยเหมาตู้แน่ๆเลยมา มา โอ้ยรอบนี้ผมเหลืออยู่สองชุดนะฮะมาชัวร์กูเหมาแน่ๆนอน กูนั่นไง นั่นไง กูเหมาอีกแล้ว เรียบร้อยครับผมสำหรับชุดแพ็คราชินีหมาป่าทมิฬนะครับผมแล้วก็ เหมาตู้อีกเช่นเคยนะผมแต่ว่าชุดโกโรโยสวยมากเลยน่ารักนะครับผมน่ารักไหมคุณผู้ชม เนาะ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  เป็นลายขึ้นเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าไปแล้วฮะบ๊ายบายน้องน่ารักมาก